วันนี้จะมา แชร์ประสบการณ์ เวลาเจอดิน แข็งๆขาดกดไม่ลงนะครับ แล้วก็ เป๋ครับ เหลือเอ็น ถ้าเกิดเราเอาล้อหน้าเข้าตามรอยนะครับ วิ่งตามรอยครับ มันจะ เหลือเอ็นครับ มันจะเข้าแค่ลูกหน้ามันจะเข้าไม่ถึง รอยมันนะครับ ไม่ถึงรอยเก่า ให้เราเหยียบ เนี่ยครับเดี๋ยวดูเลยครับเดี๋ยวเหยียบเหยียบบนดินเลยครับ เหยียบบนก้อนขี้ไถที่ไถไว้ครับ เนี่ยครับ ล้อหน้า อยู่บนก้อนขี้ไถแต่ว่าฐานมันเป๋ล้อหลัง อยู่ลง ขี้ไถนะครับลงร่องนะครับ ล้อหลังลงร่องครับ คือล้อหน้าไม่ลงแต่แต่ว่าผ่าน มันดึงเป๋ไงครับล้อหน้าจะลงร่องครับ เพราะถ้าเกิด เอาล้อหน้าลงร่องนี่ เหลือเอ็นครับ เดี๋ยวจะลองล้อหน้าลงร่องดูนะครับ นี่ครับจะลงลงร่องนะครับ ลงล้อหน้าลงร่องดู นี่อันนี้ล้อหน้าลงร่อง เดี๋ยวมันจะเหลือเดี๋ยวพอเจอดินแข็งเดี๋ยวมันจะเหลือเอ็นครับ อันนี้ไปได้อันนี้ยังไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจอดินแข็งครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มเหลือแล้วครับ เริ่มเหลือแล้วครับ จริงมันเหลือนะครับ เนี่ยครับคือ ล้อหน้าลงร่องครับลงไปดูครับ สองเพลายังเป๋ครับดินที่นี่ นี่ครับกินไม่ถึงดี ว่า เพราะว่ามันเพราะว่าล้อหลังมันจะปีนขึ้นไปนะครับ นี่คือ ร่องร่องอยู่นี่นะครับ นี่ครับร่อง ล้อหลัง ล้อหลังอยู่บนร่องครับ นี่ครับล้อหลังอยู่บนร่อง ถ้าล้อหน้าลงร่องล้อหลังจะอยู่บนร่องครับ ก็เลยต้อง แล้วมันก็จะเหลือเอ็น นี่ครับเอ็น เอ็นที่ไถไม่หมด มันจะเหลืออยู่เนี่ยครับ ก็คือต้องให้ ล้อหน้าต้องเหยียบบนนี้เลย ผ่านนี้ก็ตั้งชิดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเวลายกเกือบติดยางเลยครับ อันนี้มันวางอยู่มันก็เลยดูห่างหน่อย ก็คือผานก็ตั้งกินรูกลางนะครับ อันนี้ก็ทู ซี เอ็ม ที ครับ ผานแต่แปลงหลังมาแล้ว แต่ก็ยังคัดไม่อยู่ อาจจะสปริงน้อยหรือ ไงยังไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับคัดสอง ดินแข็งมากๆ กดไม่ลงเลยครับ เนี่ยครับพอล้อหน้าลงมันก็จะ เป็นร่องสาดไม่ถึงครับ ต้องเอาล้อหน้าขึ้นมาข้างบน นี่ครับ ถึงจะ กินหมด โอเคครับ ขอบคุณมากครับ